เด็กอยู่ที่นี่เพื่อเก่งและเริ่มฝึกตั้งแต่อยู่ในครรภ์และทรงบังเกิดในหมื่นกว่าพระองค์เขากลับชาติมาเกิดเป็นองค์ชายรองแห่งราชวงศ์เซี่ยผู้ยิ่งใหญ่ดังนั้นเขาแค่อยากจะสนุกกับมันตอนนี้อายุสิบเก้าปีแล้วแต่ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆฮ่องเต้ตรัสว่ามิสเตอร์ฟานไม่รู้ศิลปะการต่อสู้หรือไม่ไม่มีอะไรนอกจากความหล่อเหลาดังนั้นให้ชื่อเขาว่าดงว่องบอกเขาไปและทำประโยชน์ให้ประเทศเล็กน้อยพูดง่ายๆก็คือการอยู่ในกฎหมายเขาตัดสินใจที่จะไม่ยอมรับแต่เขาบอกว่าเพิ่งคัดเลือกนางบำเรอไม่กี่ร้อยคนเพื่อเตรียมการฝึกภายใต้การคุ้มกันของทหาร สามพัน นายไปที่ภูเขาคุนหลุนและสนิทสนมกับเทพธิดาตอนนี้เขาเลิกต่อต้านแล้วแค่หวังว่าเทพีแห่งยูนิคอร์นจะงดงามตกลงอย่างสะดวกที่จะให้คุณโหลดสนมหนึ่งร้อยคนขณะที่ฉันกำลังคิดสาวใช้บอกเขาทันทีว่าคนของภูเขาคุนหลุนมาถึงแล้วยิ่งกว่านั้นบุคคลนี้ดูไม่มีความหมายชายที่เป็นผู้นำเพิ่งเดินไปและพูดอย่างมืดมนถนนคือเจ้าชายวิ่งไปพักที่นี่ตั้งแต่สมัยโบราณคุณเป็นคนแรกผู้ชายคนนี้เพิ่งมาถึงเขาหยาบคายมากเขาไม่สุภาพจากนั้นเขาก็บอกว่าเจ้าชายแห่งต้าเชี่ยไปที่ภูเขาคุนหลุนเป็นการส่วนตัวพูดตามเหตุผลได้ปีนภูเขาคุนหลุนแล้วแต่ชายชราได้ยินว่าการฝึกฝนของเจ้าชายเซี่ยเป็นเวลาหลายปียังไม่ดีเท่าของซุนตงคนจริงยิ่งใหญ่เท่าฟ้าไม่ว่าในกรณีใดกษัตริย์ก็ยังเป็นเจ้าชายของประเทศเสือไม่คำรามคิดว่าแมวร้องหรือถามเขาว่าเขาต้องการให้กองทหารม้าของต้าเชี่ยทำลายภูเขาคุนหลุนหรือไม่ทำให้เขากลัวทันทีรีบโบกมือและบอกว่าไม่อาจเป็นเรื่องน่าเสียดายที่ต้องคำนับเจ้าชายที่หล่อเหลาพอๆกับเจ้าเท่านั้นหลังจากนั้นเขากล่าวว่าแหวนถูกจัดไว้ที่ภูเขาคุนหลุนเพื่อรอการมาถึงของเจ้าชายเขาทิ้งประโยคด้วยความโกรธและจากไปสาวใช้บอกว่าเพราะใบหน้าของฮากวกเธอจึงถูกบังคับให้ต่อสู้ในสังเวียนหากการประนีประนอมนี้ไม่ได้ผลจุดจบของเขาจะต้องโศกเศร้าเขาและสาวใช้จึงเดินไปตามทางที่ถูกตีไม่นานเราก็มาถึงเชิงเขาคุนหลุนฉันเพิ่งเข้าประตูชอนม่อนและได้ยินเสียงโห่ร้องอย่างไรก็ตามเขามีใบหน้าที่หล่อเหลาแม้แต่ผู้เฒ่าหญิงชาวอเมริกันก็ยังหลงไหลในความหล่อเหลาของเขา เขาเดินตรงไปที่วงแหวน ฉันขอถามใครที่นี่กล้าสู้ฉัน คำพูดนี้ดึงดูดความสนใจของสาวกคุนลุนที่อยู่ใต้วงแหวนทันที ผู้ชายคนนี้หัน สามร้อยหกสิบ องศาเข้าสู่วงแหวนอย่างเท่ เขาเป็นศิษย์ชั้นนอกคนแรกของภูเขาคุนหลุน ผู้อาวุโสกล่าวว่าคราวนี้ไม่เกี่ยวกับการฝึกฝน แต่เมื่อเทียบกับเทคนิคดาบสามเกมของเดือนกุมภาพันธ์ ฉันรู้ว่าพวกเขาต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อให้คุณพบว่ามันยากที่จะจากไป อย่างไรก็ตามหากคุณเปรียบเทียบฝีมือดาบคุณคิดผิดแล้ว เพราะตั้งแต่เด็กฉันชอบคลายร้อน เขาบอกว่าชื่อหนุ่ยอยู่ตรงข้ามนี่เอง และตอนนี้เขาแซงทำเป็นพูดว่าเขาฝึกดาบฝ่าหลุนกงมาสองปีครึ่งแล้ว สหายของเขาที่มีอายุต่ำกว่าสิบขวบไม่เหมาะกับเขา แล้วเอามือไพล่หลังเพื่อให้ออกมาจากดาบ ถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่สุภาพอีกต่อไป รอให้เขามีปฏิกิริยาฉันเฉือนที่จุดสำคัญดาบตอนนี้เรียกว่าการทำลายการป้องกัน เพียงแค่ถูกโจมตีและคุณจะตกอยู่ในความสงสัยในตัวเอง นี่เป็นการระเบิดสองครั้งต่อทั้งร่างกายและจิตใจ ตอนนี้เขาคลานไปที่พื้นร้องให้เสียงดัง ผู้เฒ่าไม่คาดคิดว่าชายรูปงามเช่นเจ้าจะชนะได้ หลังจากนั้นเขาก็ส่งวิชาเกรดหกลงสนามทันที เพลงจอมพลจังหวัดชั้นประถมศึกษาปีที่หกอย่างฉันโดยไม่ลังเลเลย กฎครั้งนี้คือห้ามลุกจากเก้าอี้ อาวุธของใครตกพื้นก่อนแพ้ เขาแสดงเทคนิคดาบทำลายการป้องกันขั้นสุดยอด ในทันทีทันใด นั่นคือศิลปะการต่อสู้ ความเป็นพี่น้องในฝันของคุณคืออะไร สิบ ปีของการพัฒนาชั้นหนึ่ง สิบสอง ปีของการเป็นทวีปนางฟ้า ไม่คิดว่าพี่ชายจะกล้าขนาดนี้ คงจะดีมากถ้าทวีปนางฟ้าได้ยิน แต่ครั้งแล้วครั้งเล่าคุณอยากเข้าร่วมวอนเดอร์แลนด์ไหน อีกฝ่ายอึ้งกับประโยคนี้ของคุณ ตอนนี้เขาเริ่มเพ้อฝันว่าเป้าหมายของเขาสำเร็จแล้ว เขาจะไม่รีรอที่จะถามพี่ชายที่มาจากหินต่อไปมันไม่ดีใช่ไหม ที่จริงฉันก็เหมือนคุณ สำหรับทุกคนพระเจ้าทรงเป็นเจ้าชายแห่งสง่าราศีความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ แต่คุณคิดว่าฉันมีความสุขทุกคนรู้ว่าฉันเป็นสุดยอดจอมพล ไม่เคยมีใครเคารพฉันเลยจนถึงตอนนี้ แม่คลอดยากแต่เสียชีวิต พี่น้องคนอื่นๆทำให้ฉันใช้เวลากับสุนัขพี่ชายตรงข้ามไม่รู้ว่าเขาได้รับอิทธิพลจากเขาเมื่อใด พี่น้องทั้งหลายเราทุกคนมีวัยเด็กที่ไม่มีความสุข เมื่อเขาจับมือเขาก็มีปฏิกิริยา เมื่อถึงเวลานั้นเขาก็ลุกจากเก้าอี้แล้ว พี่ชายฉันอยากคบกับคุณจริงๆ ต้องเล่นกลเล็กน้อย อีกฝ่ายยังรับเพื่อนอย่างคุณอย่างเอื้อเฟื้อ แต่เหล่าสาวกที่เฝ้าดูอยู่ด้านล่างกลับไม่พอใจ เจ้าชายคนนี้เจ้าเล่ห์มาก ถ้านี่ไม่ใช่ดินแดนของทาทาฉัน คงแสดงให้คุณเห็นว่าทวีปนางฟ้าคืออะไร ในขณะนี้เสียงหมาป่าหอนด้านนอกคือที่ราบแลงดินทางตอนเหนือ เป็นศัตรูนิรันดร์ของต้าเชี่ย เขาเอายันเสือออกทหารมาสามพันคนรวมตัวกันทันที เจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย ถ้าฉันกล้ามาฉันจะฝังพวกเขาทั้งหมดไว้ที่นี่ ฆ่าฉัน เมื่อผู้อาวุโสทั้งสองเห็นสิ่งนี้ พวกเขาจึงเปิดการโจมตีครั้งใหญ่เพื่อปราบปรามฝูงชน ในการต่อสู้บนภูเขาคุนหลุนเป็นสิ่งต้องห้ามโดยเด็ดขาด หมาป่าบริพาทส่งผู้สื่อสารเข้าไปข้างใน แบล็กฆาตกรรมมารับเจ้าสาวแล้ว ฉันแทบจะหัวเราะออกมาเมื่อได้ยินชื่อนี้ ยิ่งกว่านั้นผู้ชายคนนี้โง่เขลาที่ต้องการอยู่ใกล้คุณ ความกล้าหาญนี้ทำให้ฉันเป็นพิษ การแสดงความเคารพของสุนัขชั้นต่ำนี้ยังต้องส่ายหัว ฉันอยากจะส่งคุณกลับไปเกิดใหม่ และเกิดใหม่เป็นสัตว์ เมื่อเฮมูเอ๋อได้ยินเช่นนั้น เขาก็ชกหมัดใส่เขา แต่เขาไม่ตื่นตระหนก เพราะรุ่นพี่คนสวยหยุดเขาไว้ แล้วบอกให้ไปหาตัวแทนบนยอดเขา ในไม่ช้าพวกเขาก็เดินตามผู้อาวุโสไปพบครูใหญ่ เฮยมู่เอ๋อปลื้มทันทีฟังเทพธิดาคุณหลุนที่สวยงามและมีความสามารถ เป็นแฟนกันมานานไม่รู้ว่ารุ่นพี่จะตบสนั่นเมืองได้หรือเปล่า ชายชราผู้ครุ่นคิดกล่าว เทพธิดาของเราเป็นพรสวรรค์ที่หายาก สองปีครึ่งเป็นหนังสือเล่มที่หกแล้ว ตอนนี้อายุสิบแปดปีแล้ว ห่างจากผลิตภัณฑ์แรกเพียงก้าวเดียว สมาชิกทั้งสองแสดงความตั้งใจที่จะเป็นเพื่อนกันอย่างไร เฮยมู่เอ๋อพูดทันทีว่าถ้าเขาแต่งงานสำเร็จเขาจะส่งบรรณาการให้ควายและแกะหลายหมื่นตัว ฟาร์มปศุสัตว์นับไม่ถ้วน เมื่อเห็นเขาพูดไม่หยุดจึงถามสาวใช้ว่าเรานำของขวัญมากี่ชิ้น แต่เธอก็เบือนหน้าหนีเหมือนไม่ได้ยิน เขาเข้าใจทันทีว่าเธอหมายถึงอะไร ดังนั้นฉันจึงต้องแนะนำครูใหญ่ว่าอย่าสนใจเรื่องเงินและสิ่งของมากเกินไป ชายชรายังตรงไปตรงมามาก และเลือกเฮยมู่เอเป็นลูกเขยของเขา เห็นว่าสถานการณ์ไม่สู้ดีนักจึงต้องใช้ปาก เขาถามครูใหญ่ว่าทำไมเทพธิดาคุนหลุนถึงเป็นเพื่อนกันในทันใด มีอะไรซ่อนอยู่แน่นอน ชายชราไม่ได้ซ่อนมัน เทพธิดากำลังบ่มเพาะสถานีแห่งความรัก คุณต้องเอาชนะอุปสรรคทางอารมณ์เพื่อเข้าสู่อาณาจักรนางฟ้า คุณบอกว่าทุกคนรู้ว่าบริพาทยากจน แต่แบล็กมูเอ๋อก็เต็มใจที่จะนำเสนออย่างใจกว้าง ทุกสิ่งที่ไม่ธรรมดามีเหตุผล บริพาทต้องวางแผนอะไรบางอย่าง ผู้เฒ่าถ้าเขารับเขาเป็นลูกเขย ในอนาคตภูเขาคุนหลุนจะตกหลุมพราง เห็นได้ชัดว่าอาจารย์ใหญ่รู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย ฉันใช้โอกาสนี้เพื่อดำเนินการต่อแม้ว่าการฝึกฝนของฉันจะไม่ดีนัก แต่เขาเชี่ยวชาญมากในการสอบการวาดภาพ สามารถวาดภาพนกฟีนิกซ์แห่งนิพพานให้ผู้อาวุโสได้ การดำเนินการที่ชัดเจน การดำเนินการอย่างชำนาญ ภาพของนกฟีนิกซ์นิพพานปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว คนแทบไม่เชื่อว่าเขาจะวาดภาพได้ขนาดนี้ ฐานการเพาะปลูกของปรมาจารย์ได้มาถึงอาณาจักรของนางฟ้าแล้ว ยังสัมผัสได้ถึงความมีชีวิตชีวาในภาพนี้ ไก่ออกไข่ฟักเป็นไก่มีชีวิตชีวามาก ภาพอันสวยงาม อาจารย์ชี้ไปที่ดาบคู่แล้วถามว่าดึงออกได้ไหม คุณคิดว่าอะไรคือความท้าทาย ไม่คาดคิดว่าเขาจะสามารถดึงออกได้อย่างง่ายดาย ในเวลานี้ครูใหญ่หัวเราะและมอบชุดดาบให้เขา แล้วถามท่านว่าท่านรับอาสาจะบวชเป็นพระให้ผมหรือ ฉันจะปฏิเสธ เขาขัดจังหวะทันทีและกล่าวว่าภูเขาคุนหลุนมีกฎ นั่นคือดาบของคุนหลุนคนใดๆมีเพียงสองประเภทเท่านั้น คนหนึ่งเป็นของฉันอีกคนตายไปแล้ว หลังจากฟังเขาสามารถใช้ตัวตนของเขาในฐานะเจ้าชายเพื่อขู่ได้ แต่น่าแปลกที่เขากลับไม่กลัว นอกจากนี้ยังพูดเกินจริงว่าภูเขาคุนหลุนมีสาวกหญิงจำนวนมาก จนกว่าจะถึงเวลานั้นจงเลือกคนสวยๆ แล้วมอบให้พ่อของเจ้า ฉันเกรงว่าเขาจะยินดีสร้างเจ้าชายเพิ่มทำอะไรไม่ถูกเขาต้องยอมรับในคนนี้เท่านั้น และแบล็กมูเออร์ที่อยู่ข้างๆเขาก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้อีกต่อไป ฉันให้ของขวัญคุณมากมาย ตอนนี้มันคืออะไร ชายชรายกยอเขาทันที จากวันนี้ไปเจ้าเป็นเหมือนเทพธิดาศิษย์ทุกคนของคุณหลุน ที่เรียกว่าการถือศีลกินที่วัดจริงๆแล้วคนเรานับถือมาก เมื่อไฮมู่เอ๋อได้ยินดังนั้นเขาก็ตื่นเต้น จนไม่รู้ว่าตัวเองถูกยิง ดูเหมือนชื่อนี้จะไม่ฉลาดเท่าไหร่ชายชราสงบลงและจากไป และเขาเพิ่งมาถึงห้องนั่งเล่นและกำลังจะพักเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องข้างนอก จากนั้นผู้คุมทั้งหมดก็ถูกเตะเข้าไปข้างใน ผู้ที่มาคือเทพธิดา คุณรู้ว่าเธอพยายามที่จะอยู่กับคุณ ท้ายที่สุดเธอเป็นลูกของสวรรค์ และคุณก็แค่ขยะ แต่ไม่คิดว่าเธอจะพูดขึ้น